ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ กลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า แรงห้าดาวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะเล่น quest สุดท้ายของห้าดาว แล้วก็อาจจะมี quest ขึ้นเปิดหกดาว แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเล่น part นี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าเจอกับฟาตาลิส ถ้ามันตายไวก็น่าจะเล่น quest หนึ่ง แต่อาจจะไม่ตายไวนะดูจากทรงละ งั้นเลือกกันเลยดีกว่าครับปะมิลาโบไลอัสมังกรดำ ว้าว เจอแผนที่นี้ด้วย โอ้โห สีขาว นึกว่าสีธรรมดา ไม่เห็นเขียนไว้เลย เขียนแค่ฟาตาลิสเฉยๆ เฮ้ย ไม่เห็นบอกกันก่อนเลยว่าสีขาว แล้วผมเอาสายฟ้ามาสู้ด้วย เพราะคิดว่ามันเป็นแค่ฟาตาลิสสีดำไง บรรลัยแล้ว อืม จบแล้ว ไม่แพ้ธาตุเลยทีนี้ อืม มันไม่แพ้เลย โอ้คริสตัลก็ไม่ได้เอามา อะไรวะเนี่ย โอ้โหเวน ลงมาหน้ามึงลงมาดิ โอ้ มือยาวแล้วเกินนะ มา ขอหวดขาสักหน่อยดิ นี่ไง ไม่แพ้ใช่ไหม ไม่แพ้ ไม่แพ้ใช่ไหม แน่ มือยาวซะด้วย เอาหน้าลงมา เออ หันหน้ามาดิ โอ้โห ไม่โดนเลย เออ หวดไปดิ นี่ไง มาดิ มาดิ มา แต่อยู่ในห้าดาวมันน่าจะยังไม่ได้ยากขนาดนั้นอะเยี่ยม นี่ไง นี่ นี่ ตีหัวไม่ถึงว่าผมอยากตีหน้ามันอะอยากทำลายเขามันอะโอ้ย โดนซะเถอะมึง ปัน หวด เฮ้ย เอามาพลาดแล้ว เออ โอ้มันไม่ค่อยเอาหัวลงมาเลยเนาะ อีกแล้วคำรามอีกแล้วไปเตรียมตัวตายได้แล้วเองอะ กระสอบทรายอืม ไม่แน่ นี่ ไปไหนวะ มานี่ มานี่เดี๋ยวนี้ ไอ้หนูมานี่เดี๋ยวนี้ นี่ เออ ไม่ไง อืมอืม ชาร์จชาร์จขวดขาแม่ง ร้องไปดิ นอนด้วยความเจ็บปวดไปซะ เออชาร์จ เฮ้ยหมุน หมุนแล้วก็หวด ชาร์จต่อ เออ โอ้โห ไม่โดนหัวแม่งเลย อย่าชาร์จ ชาร์จชาร์จชาร์จนี่ฟุบโอ้ไม่ทัน เออมาดิมาเออเออ โอ้ย ขัดจังหวะจังเลยเอ้าไอ้นี่นี่ มึนเฉย ไม่ไง ไม่ นี่หวด หวดไป หวดอีกรอบนึงดีไหม ไม่แน่ อืม นี่ โอ้ยไม่โดน นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ ขอไปเติมเลือดก่อนดีกว่า แล้วก็เหลาเหลาหน่อยเหลาหน่อย มา ไม่ไง ปุ๊บแม่งเลย โดนซะ อืม อืม โอ้ยโดนหางว่ะ โอ้ย ระยะแค่นี้มึงก็ยังบินนะ เนี่ยผมตีหน้ามันไม่ได้เลยแล้วเข่ามันจะแตกว่าไหมเนี่ย น่าจะไม่แล้วแหละดูทรงแล้ว อืม นี่ นี่ไงหวดแม่ง อย่างกับเบสบอล นี่นี่ ชาร์จ โอ้ยไม่ทัน ทำไมมันไม่ล้มวะ ได้โปรดเธอล้มหน่อยได้ไหม นี่ โอ้ยโดนอีกแล้ว เออเออ โอ้ อือหือ ไอ้นี่แม่งอยู่ไม่สุขหัวแม่ง หัวมันอยู่ไม่สุขเลย นี่ไง เฮ้ยได้โอกาสแล้วไปเปิดพลังดีกว่า มาอ้าว กดผิด นี่ มาดิวะ เออเออ เออ เออเอาดิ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 อ้าวอ้าว ตาย ไม่แตกเลย สักชิ้นเดียว เดี๋ยวผมไปดูก่อนดีกว่านะว่า ตัวต่อไปที่จะขึ้นหกดาวเนี่ยให้ล่าตัวอะไร อืมขน ขนพลิ้วเลยนะ อุ้ยแล่ได้เยอะอยู่ อ่าได้เขา ดีเหมือนกัน ได้กี่ชิ้นวะเนี่ย สามหก เก้าเหรอ ใช่ไหมได้เก้าใช่ไหม ไหนดูสิได้เขาไหม ได้ มาไปดูดิ ตัวต่อไปคือตัวอะไร นี่ตัวต่อไปคือใครครับ โอ้ ให้ไล่ ผมเคยเล่น quest นี้ไปแล้ว งั้นผมจะไม่เล่นซ้ำแล้วกัน คลิปคลิปแรกๆเลยที่ผมเล่นอะแต่ไม่ใช่ save ของตัวละครนี้นะ งั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้าตอนขึ้นหกดาวเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม